กราบทักทายสบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาก็มาอยู่กับช่องน้องกีสะฝั่งลาวคือเก่านะทุกคนนะ มื้อนี้ก็ทุกคนมาเกี่ยวข้าวคือเก่าทุกคนเอยมากับเซานิ่มบ่าวพาดสามคนหน้าสาวๆเพิ่นไปหลินบุญทุกคนเลยไปเที่ยว ไปเที่ยวบุญทรงเฮือนะไปกับย่าไปหลิน บอกเขาฝากซื้อของกินมาในเด้อว่ะ เฮากับมากันสามคนนะทุกคนมามื้อนี้มาลุยกันสามคน แต่ก็ถืออันถือเท้ากับหอยมาทุกคนสิมาเฮ็ดลาบหอยกินมื้อนี้กะ แซ่บๆเลยบ่ได้กินแต่เฮิงเลยลาบหอยทุกคนเลยคือเหมือนลาบเทามามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกินทุกคน ไปติดตามรับชมนำกัน มองควายออกก่อน มาทุกคนเอาควายไปผูกก่อน มาสิจ๊ะ นี่ทุกคนตอนนี้ก็บ่พัดเพิ่นก็มาทุกคนเลยเฮาก็สิพากันลงไปเกี่ยวข้าวก่อน ไป let's go มาทุกคน ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวแล้วก็สิมาเฮ็ดอันกินก่อนทุกคนไอ้เฮ็ดลาบเทามื้อนี้ก่อนอื่นก็มาดังไฟก่อนต้มหอยนะ ซื้อหอยมา ตับก่อนนี่ ฝนก็ตกเองทุกคนเอง ยามนี่นะ มักตกฝนนะตกตอนประมาณ สิบโมงสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงนี่มันเริ่มตกแล้วทุกคนเอง มักเป็นมักตกตอนบ่ายๆตอนเช้าน่ะแดดออกตอนแรกมันฝนตก แปลก เป็นแบบนี้มาหลายมื้อเลยเป็นถิดแต่ใดตอนเช้าแดดออกตอนแรกฝนตกนี่นะ เป็นมาหลายมื้ออะไร พอพายุเข้า
นี่พี่น้องเดี๋ยวเรามาล้างหอยก่อน หอยจู้ อ้าเดี๋ยวตีเอามาหลายแห้ง
ยายมีอิ่มเฮ้ย
ใช่ เท่าเท่ากับหอยนะคนละชั้นเริ่มเมเท่านะหน่อยเดียวนึง
เอาเครื่องเทศมันมาหลายย่านมีอิ่ม
น้ำกันน้อย น้ำหมดเสือยันได้แค่เลี้ยงลงไปเอาอีกเรื่องนึง น้ำหมดเท่านี้ ยังอยู่ มีแต่หอยหน่วยใหญ่ๆทั้งหมดพี่น้องนะคะ
เลือกเอา อุ้ย
เป็นหน่วยใหญ่ๆทั้งหมดหอย
ตอนมาก็เลือกเอาเลยงาว่าโอ้ยเลือกเอาแต่อันเยอะๆแล้วเนาะ
ดี อันนั้นก็มากมากในหอยขม
หมักสุดใจ มันแบบ มันแซ่บฮะนะเนาะเออเหมือนว่ามันต้องแซ่บอะไรได้หอยนี่นะ
อันนี้น่ะเฮา เฮาแบบต้ม
เนี่ย
ต้มตั้งหะเนาะกับน้ำโลเท่าเนาะ
อืมต้มต่างหาก
เพราะว่าอันนี้ยามันแบบยามันฮัด ยามันฮัดแห้งมันเผาหมด มื้อนี้ บุญทรงเฮอได้พี่น้องบุญทรงเฮออันอาสพอร์ตเขาแข่งเฮอ ไปเดี๋ยวไปแซ่วประดากับไป ทางประดาทางเสาแอมเสาเอ็มบ่พิมพ์ไปเมื่อ
มันเป็นเทาเนาะเดี๋ยวมันเป็นแบบ
อืม
เออมันอย่างตะไคร่ขี้ตะไคร่ เกาะอยู่ทุกคน
ค้างไว้พี่น้องคือแบบ ค้างไว้คือมันซุกนี่แหละเอาออกมาแกะแบบนี้นะเอามาแกะหลายลีนะสงสัยยังได้กินแต่หอยหลายก็เท่านะ
ดีแล้วมันจึงแซ่บ
อืมมาพี่น้องมาล้างเท่ามาเลอะเท่าแบบนี้ตางามอดีเท่านี้นะ ผู
เนาะ
เส้นแลบๆงามอดี
เขาว่าอันอันนั้นเลย ตักอันแป๊บเดียวนึงเลยเขาว่า
เอาแป๊บเดียวนึง
อืม
อันนี้นะเท่าเท่าเพื่อเอามาเพื่อเช้านี่นะที่
วิจัก
อีเวเพื่อนเอาไปเอามานำเขาพี่น้องเอ้ยเฮากับพอดีรถได้อันกินง่าย ขึ้นมาแต่อันเกี่ยวข้าวแล้วพี่ได้อันกินก็
อืม
พอดีรถเอาเท่านี้ เขาเลิกเออเรียบร้อยแล้วติเอ้ย
แม่นบ่
อืม
เอาขี้ดินนี่อันนี้ออกจักหน่อย มันก็มีอยู่มันไม่มีเนาะไม่มีขี้ดินเลย
ฮะ ไม่มีขี้ดินมันเท่างาม
<laughs> เอองามอะไร
เอามาพักแล้วนี่
อืม
พักแล้วก็ซอยเครื่องเคียงมันนะพี่น้อง
นะกินไข่พี่เลยก็มี ซื้อหลายๆกินหอมๆอุ้ยแซ่บขนาด
มาพี่น้องมาพักเท่าก่อน พักเธอมันแยกเดียวแต่ซื้อ มีพักมุนได้พักมุนกินไม่อร่อย มีพักมุนหลายอะนะ
อืม ขนาดพาเข้าไปทิมลงน้ำนี่ก็มันยังเกิดต่อได้วันนี้
พักแล้วเนี่ย
อืม
น่าจะมีเกิด
แนกเลย
อืม เพราะบีได้เขากับบีจักเนาะแบบมันเกิดมันใหญ่มานะเลย
อืม ผักกันทุกคนเอ้ย ผักแบบบ่ให้มันเละลายนะคะจึงกินแบบมันจึงบ่เป็นตรงวางอะนะมันจึงแบบเป็นตอนนี่ ลาบเทา
ซอยเครื่องมันแบบนี้ เบอร์พักก็ได้น้อยนึงพี่น้องเลยขอเอาน้ำเขา
อืม
เครื่องเขาก็มีหลายอย่างอยู่เด้
อืมมาซอยเครื่องเคียงกับทุกคนเอยซอยอันหัวจึงไข่นะ พอเครื่องเคียงมื้อนี้สกี้เอามาแบบพร้อมเลยแบบครบแล้วนะแบบ จัดหนักจัดเต็มมีทั้ง หมักถั่วหัวจึงไข่แล้วก็ อันดิฉันก็ อันนี้เนี่ยยังลืมชื่อเลย ฮะ
ลืม
ลืมกูเดียว อันนี้อันเดพี่เลยนี่นะลืมละ อันนี้ มะเขือเออ
โอ้มันขึ้นมีอ้อนะมันขึ้นอ้อแต่มันว่ามีอ้อ
เออ
มันหลายอย่างเลย ยอมเด้อ ทีมงานนะเด้อ
ที่แบบมันขึดอยู่นี่มันบอกมันเอามาออกมาบ่ได้นะมันคือหยังเนาะ มันติดอยู่ที่ปาก ป้านี่ทุกคนผดเลยนี่จะในกระโปรงเลยทุกคนเอ้ย ปรุงเอามาจิ้มก่อน ได้ปะ มาทุกคน มาจีบหอยก่อนนะ มันหอยเอามันนอกมันเย็นแบบ โอ้ ไข่เต็มท้อง อืม อืม ลืมไปว่าหากระตกมาเอามือไปจุบหนักมือแหงเลย ลวกมือซะเมื่อกี้ ใหญ่อย่างนี้บ้างไหม ป้าเต็มปากเต็มคำด้วยนี่นะ อืม อืม ใหญ่ปัง สะออนอันนี้ใหญ่แหง นี่ มีตัวใหญ่ทั้งมันเมือง ใหญ่อย่างนี้ป้าตัว มาทุกคนหลังจากที่จิ้มแล้วเราก็สิมาล้างหอยก่อนนะทุกคนนะเพราะว่ามันยังมีขี้ดินลงเรืออยู่ยังเห็นเศษขี้ดินอยู่
ล้าง ล้างหอยแล้วก็ไปต้มน้ำอันนั้นเนาะ
อืม ต้มน้ำอันตัวเขา
เอาโลเท่า หรือต้มอีบตีหอยนะกะ
บอพอแล้วตอนนี้แล้วอืม
พอแล้วก็ ปลาหลายแห้ง
ร้อยแฮะ เห็นสีแบบนี้นะขี้มันได้นี่นะขี้มันแตก
โคตรหลายเลย
อืม น้ำกะ
พอแล้วนะติ
ไปละ
อืม
ไปน้ำหนึ่งน้ำพอสุดท้าย
เดี๋ยวค่อยไปค้างน้ำต้มก่อน
หอยตัวใหญ่ๆเลยทุกคนเอ้ยหอยใหญ่ไอเดียเหรอ นะ ก่อนอื่นต้องมาตำพริกก่อนเพราะว่าข้าวคั่วเขาก็มีอยู่แล้ว อุ้ย เขาตาบอก
บ่
แต่แรงปาก
พอแล้ว
มันแตก มันสิมาลวกเท้าเลยทุกคนนะ อุ้ย
เทาะซะด้วย
คือมันนี่เนาะ
อืม
มันฮ้อนแฮะ
พอพอ
เอาไป
จ้ามันนะ
คนก่อน มา ใส่เกลือก่อนทุกคนอ่ะโหยังออกแต่บวง ปรุงก่อนเกลือไปนวดแล้วก็จะเอาเครื่องเคียงเขาลงนะ อืม อืม
ทำไม
ข้าวคั่วทุกคนเอ้ยมันเป็นอันก้อนอยู่ เป็นก้อนมันเขาคั่วไว้แต่หึงแล้วนะ
พอละ เอาเครื่องเสื้อ
แกะเลยว่ะ อืม นี่จุดเด่นของเราหอยโตบักใหญ่ๆเฮ้ย
เอาซื้อรถ อืม
อืม ยอด คนก่อน จะเผ็ดหรือบ่เผ็ดอันนี้ก็ได้ ใส่
ชิมมึงดูหั่น
กาเลยมา อืมเอาตอนใหญ่ๆเลยเนี่ย อืม อืม
แซ่บป่ะ
อืมแบบเต็มเครื่องอะ
ไปแดกก็ได้ เอาไปอะ ไปแดกปรุงเอาดิ มามาตามมาทูพี่น้องมานี่ พอแล้วน้องมาคิดจำนี้กัน
ชิเลอร์ อืมพอแล้ว
ยังไม่คิด ขาดไม่ได้พี่น้องเอ้ยตำมาทูกินคู่มือเลย มื้อนี้เอามาแต่หืนได้พี่น้องทูเฮา ไม่ได้ไปเอาอยู่นะไม่ได้ไปเอาอยู่อันไฮซ้ำ อยู่ไฮน่ะไปเอาคู่มือก็ได้คู่มือ มันหลาย เป็นป่าบ้านใหญ่ๆนึง เอามาแต่หืนมาโถนี่เขาซื้อบ่น้องบีคือมาโถเขาเลย
ซื้อนิ่มเอ่ย ปลาดาเอามาแต่ทำปลาดา
มาโถอยู่ไฮเขาน่ะแบบ
มันเป็นสีม่วง
เป็นน้ำเลยนะ
อืม
เป็นน้ำแต่ กลิ่นกระหวานจ้อยๆ
เคยมาหมกถั่วยังวะ หมกถั่วให้
อืมโทให้ งามนี่ก็มีแต่โทให้
นี่ทุกคนใส่ปลาแดกก่อนปลาแดกอันนี้ปลาแดกงาเพิ่นเอามาแต่สวรรค์พุ่นใด ปลาแดกเฮ็ดเอง หอมเนาะ มาทุกคนมากินข้าวนำกัน ลาบเทากับตำบักถั่ว ชิมก่อนลาบเทารสชาติเป็นยังไง แซ่บอยู่เมื่อกี้นี่ แต่ว่าเฮาเติมปลาแดกอีกจักหน่อยหนึ่งนะ อยากจาง อืม กินสองคน สุดยอดแซ่บ พอพัดเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็เมื่อยทุกคนเลย เมื่อปั่นเขา เขานำไปปั่นเขาเหลือแต่โซกี้กับซานิมสองคนอยู่นะ อืม ชิมตำถั่วก่อน อืมอืมอืม อืม แซ่บเลย มีเรื่องแซ่บ เป็นยังไงแซ่บอะ
แซ่บ
มื้อนี้เฮากันมาเฮ็ดสองคนเท่านั้นมื้อนี้เนาะ ชิวๆ เฮ็ดไป นี่แหละงมๆไป ซอยกัน บ่น้อยบ่หลายกะ แบบ พอได้ขยับขยายเนาะพอได้แบบว่า
สามสองคนอยู่แล้ว
อืมพอสองคนเลยล่ะ บ่น้อยบ่หลายกะ ทำสองคน อืม มาทุกคนกำลังแซ่บๆเลยกำลังลงมือ อืม อร่อย นี่ทุกคนหลังจากที่พากันกินข้าวกินน้ำได้แล้วก็ พากันลงมาเกี่ยวข้าวต่อนะทุกคนนะตอนนี้ก็สิไปเอาควาย ย้ายควายก่อนทุกคนเอ้ยเพราะมันแดดแห้งเยอะมัน จะมันอยู่ในแดดหลายบ่ได้ทุกคนมันสิตายค่ะนะ ย้ายควายก่อน นี่ทุกคนย้ายควายแล้วล่ะกะ สิพากันลงไปเกี่ยวข้าวทุกคนเอ้ยทาซอนนี่เพิ่นขึ้นไปเอาน้ำอยู่ไม่เห็นน้ำมานะทุกคนนะเพราะว่า อยู่หลุมนี่มันไกลเลยค่ะดิโหเขาเกี่ยวเขาอยู่แต่พุมันไกล เพื่อสิย่างคือมาเพื่อสิไปกินน้ำอยู่เทิงอีกโอ้โหตาย เลยเป่งมาโดยเฉพาะ นี่ทุกคน เกี่ยวเขาแล้วก็พากันขึ้นมานั่งแล้วทุกคนนะตอนนี้กะ เดี๋ยวสิลงไปเกี่ยวเขาต่อ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศประมาณ สี่โมงแล้วทุกคนเลยนะตะเวน ดูบรรยากาศกะ อยู่หน้าสองคนวันนี้นะรู้สึกว่าชิวๆแฮงบ่ได้ยินเสียงแบบ เสียงห้องส่วนหลายแบบเด็กน้อยเขามาเขามักห้องอะนะ นี่แบบเงียบๆชิวๆเลยนะวันนี้ มาทุกคนนะ สกี้กับสิคอโตก่อนทุกคนไอ้คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้านะทุกคนนะบ๊ายบาย